โอ้ สุดยอด สุดยอด ฝีมือบ่ธรรมดา โอ้ย เอาชมผลงานเพิ่นบาดตรงบ่ตรง เป็นได สุดจัด สุดจัดบ่ครับ โอ้ ฝีมือ ฝีมือ สุดยอดดี สวัสดีครับผม มาครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับ 8210 เทอร์โบ 125 แรงม้าอยู่นะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ผมจะพามาชมไส้กลางหางบุกเบิก ห้าจานนะครับผม ใบ 28 นิ้วนะครับ มาเบิ่งไส้กลางเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นสิไถแบบใดนะครับผมเนาะ ผมก็บ่เคยเห็นคือกันนะครับ หางบุกเบิกห้าจานใบ 28 นิ้ว โคตรใหญ่แล้วก็ยาวพร้อมนะครับผม โอ้ย สุดจัดอีหลีครับ ครับ เสียงรถนี่ไปแบบนิ่มๆ เลยนะครับ เบิ่งเบิ่งครับ หางห้า หางห้า <laughs> โอ้ สุดจัดอีหลีครับ หางห้า โคตรเท่ ดูดิ ดินเหนียวด้วยครับ ดินดาก มึงครับ สภาพ ดินดาก โอ้ ไถเข่าได้ซ้ำนี่ ผมว่าสุดยอดเลยเด้อครับเนี่ย ปกติดินเหนียวเนี่ย โอ้ รถน้อยไถบ่เข้าครับ นี่ครับ เพราะว่ามันเหนียวครับ แต่ก็บ่ถือว่าเหนียวคักปานใดนะครับ แต่ดินเหนียวแท้ๆ มันเป็นดินดำนะครับผม ดินดำเนี่ยนะ ดินติดผานนะครับ ดินดำนะ เอา มันกำลังสิกลับรถมาครับ <laughs> ครับ โยกเยกโยกเยกเลยล่ะครับ หนักหาง เฮ้ย รถกะใหญ่ หางกะใหญ่ ถึงใหญ่ถึงยาวเขาว่า นี่แหละครับ ถึงใหญ่ถึงยาว ของแท้ เขาสิได้ชมไส้กลางเสี่ยโก้นะ ไส้กลางหางบุกเบิกเพิ่น ว่าจะเป็นจังไดนะครับเนาะ อ้าย มันเสียอยู่ประมาณสองสามผาน ทำการดัดนะครับผม โอ้ ใบ28 นิ้วเห็นว่าพวกเขานะครับประมาณ30 เส้นได้อยู่หรอกครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว ถ้าเป็นดินทรายก็สุดผานแล้วครับผม40แล้วครับ40กว่าแล้ว อันนี้เป็นดินเหนียวนะครับไถเขาได้ทำนี่แล้วครับถือว่าสุดยอดแล้วครับนี่ เมืองรอดเมืองการม้วนดินของผานเลยครับผม จนดินเลื่อมอ่ะ นะครับ น่าจะดัดนะครับ ถอยถอย รถไงหางไงหางเงานะครับได้งานไว้นะครับ นี่แหละเขาว่า รถแห้งแพ้ผาน ผานน้อยๆมันใส่บ่ได้ครับขาดทิมเบิดต้องเอายังไงสิละ มันยังสุดยอดนะครับเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จดจาดฟาดบึ้ม ไงเป็นไงครับ ดัดครับดัดดัดดัด โอ้ยไง <laughs> ใจมันค้ำท้องแล้วกูเอ้ย <laughs> ค่าใส่กลางนี่เสียมาจิโก้ไปได้เฮา <laughs> เห็นแต่รถเสียแปงแล้วครับค่าใส่กลาง มันเป็นค่าลมเนี่ย เอิกมันค้ำ ท้องมันค้ำ เฮ้ยละครับสองเผายังไงต้องไถแบบนี้มันยังคัก โอ้ยหาผ่าน ระยะความห่างประมาณ สิว่าจักเส้นดี ประมาณ40ประมาณ50 เส้นแหละครับ ความกระทู้ระยะห่างนะ ผมก็เดาซื่อๆดอกครับ <laughs> เดากะด้วยสายตา โอ้ย กี่ไถแม่มึงเนี่ย ม่วนคักม่วนแน่ ถ้ามันบ่ไงก็สิคักเนาะครับเนาะ แปลว่าไปถ่ายใกล้ๆนี่มันก็สิ โอ้ย ม่วนบักอย่างแบบสวยงามเลยล่ะผมว่านี่ แต่ว่ามันไงนี่ติปัญหามัน ยกหางไปแล้ว ยกหางไปแล้ว เดี๋ยวถ่าเพิ่นกลับมาครับบาดนี้ โอ้ บ่คาดอกครับ เพราะว่าเพิ่นเก็บเหลือนิดหน่อยนึง เหลือประมาณผานครึ่ง ผานครึ่ง มาชมใส่กลางเสี่ยโก้กันนะ ว่ามันสิงามสิตรงอยู่บ่ ใส่กลางหางบุกเบิก บ่แม่นใส่กลางหางสามเด้ บ่เอิ้นหางสามแล้วรุ่นนี้ <laughs> ใส่กลางหางบุกเบิก หางห้า ใบ 28 นิ้ว ต้องว่าจังซี่เนาะ คันว่าใส่กลางหางสามคือสิบ่แม่นนะครับ <laughs> สุดจัดอีหลี เก็บหัวงานข้างพุ่นแล้วบ่ ฮะ มันเก็บหัวงานข้างพุ่นแล้วครับ เดี๋ยวย่างไปชมจักหน่อย โอ้ย มื้อนี้ลืมเอาไม้กันสั่นมานำซ้ำ จักภาพสิออกมาเป็นจั่งใดเด้อครับผม ถ้ามันสั่นแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผมเอ้ย <laughs> เฮ็ดจั่งใดมันลืม ปกตินี่บ่ค่อยลืมนะครับผม <laughs> หางยังมายาวกักเงาเนี่ย เว้ย แต่ว่ามันต้องรุ่นพี่เหรอวะ รถใหญ่ๆครับ มันยังคุ้ม รถใหญ่มันต้องใส่ของใหญ่นะครับ รถใหญ่สิใส่ของน้อยบ่ได้เด้ อ้าว ได้แล้ว เอา มาชมบาดมาชมเฮา เป็นได ตรงบ่ตรง สวยบ่สวย สุดท้ายเลยเสี่ย <laughs> ร่องอื่นบ่เน้น เน้นร่องกลางนี่แล้ว <laughs> เออ มึงกี่ไถหรอครับ มึงกี่ไถรถม่วนดีปะ ปู๊ดโต โอ้ เอ้ย มันเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยครับ ใบพานเต็มๆ 28 นิ้ว กับดินเหนียวๆ จังซี่ มันต้องม้วนแบบนี้ มันจังสิสะใจนะครับผม แต่ว่าเสียอย่างเดียวแต่มันไงนี่แหละ โอ้ สุดยอดอีหลีครับ <laughs> โอ้ ไถจนฮอดหิน โอ้ สุดยอด สุดยอด ฝีมือบ่ธรรมดา โอ้ย เอา ชมผลงานเพิ่นบาดตรงบ่ตรง เป็นได สุดจัด สุดจัดบ่ครับ โอ้ ฝีมือ ฝีมือ สุดยอดอีหลี เบิ่งของหางเลยครับ ยาวว่ามันรถไฟ ฮะ อาจจะเก็บหัวงานแล้วครับผม เอา โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็พามาชม 8210 125 แรงม้าพลังเทอร์โบ ไถหางบุกเบิกห้าจานนะครับ ใบ 28 นิ้วนะครับ เก็บใส่กลางสวยๆ กันเลยนะครับผม ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สิไปถ่ายคันใด ไปถ่ายอยู่ไส ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ